ธรรมชาติล้วนๆของแท้ครับผมพี่น้องมันขึ้นมาเห็นว่าบักหลายเลยครับมันขึ้นท่ามต้นไม้ต้นหยัง เห็นบ่ครับหากินง่ายๆบ้านเฮาครับ ผมสวัสดีครับผมพี่น้องผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมสิพามาหาแมงอีนูนอยู่ในป่าสงวนครับผม เป็นป่าสงวนของพี่ต้นครับผม เราให้เขามาลองเบิ่งเพราะว่ามันฝนตกฝนหยังล่ะครับผมกับมาหาแมงจีนูนครับผมพี่น้อง มาลองเบิ่งครับผมแต่ว่าบ่ได้เอาไปดอกครับผมแต่ว่าสิมาลองเบิ่งเพิ่นว่าหวยมันขึ้นหลายแล้วครับ ในป่าครับผม อยู่ แถวๆบ้านเฮานี่แหละครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดโตสวนของเราโดยตรงครับผมพี่น้องไปครับผมไปหาแมงจีนูนข้างหลังด้านหลังผมป่าด้านหลังครับผมที่ผมมาถ่ายทำ สวนยางให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เฮาก็สิเริ่มย่างหาในป่า ด่วนกันเลยครับผมพี่น้อง ตัวนี้เป็นโพนครับผมจอมปลวก ไปครับผมพี่น้องย่างไปหากัน ครับพี่น้องสวัสดีครับทุกท่านครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหากินตามป่าครับผม ตามต้นไม้ต้นไรไป ต้นไม้ต้นบักสูงเลยครับผมพี่น้อง มีบ่เนาะ มันน้ำไปละขวดหนึ่งครับพี่น้อง แต่ละต้นนี้ใส่น้ำอยู่ประมาณ3 ขวดครับผม นี่แหละครับผม เอาก็เอาน้ำเตรียมน้ำไปเลยครับ จากถัง20 ลิตรครับผม เทจนเต็มครับผม มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว แต่บรูว่าไม่นู่นยังนะ นี่ครับผมคอยรอเบิ่งมันจะออกมาเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ขึ้นครับผมขึ้นมาแล้วต้นนึงครับพี่น้อง น้ำหอยเรื่องเหลืองเหลือง น้ำหอยบ้านเฮาเหลืองครับพี่น้อง รอเบิ่งด้วยครับพี่น้องมันสิแห่กันขึ้นมา หนึ่งตัวครับ นี่สองตัวครับพี่น้อง หาแห้ง หาน้ำก่อนครับ อ้าวกลับไปน้องค่อยๆขึ้นมาครับ นี่ครับผม จับ หวาดไหวเลยพี่น้อง ผมหยอดน้ำไว้ครับพี่น้องเบิ่งมันก่อปุ่มกันขึ้นมา คักเลยพี่น้องเอ้ย ตัวที่ใดบ้างหันครับผม เดี๋ยวเขาไปในป่าลึกๆครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ป่าขางหมู่บ้านครับผม อยู่ทางโน่นครับผมโน่นบ้านขวดครับผม เดี๋ยวสิพามาเอาครับ เป็นแบบธรรมชาติครับผม เลยครับ เห็นบ่ เขาสิหากินตามต้นลำดวนครับผมพี่น้องลำดวนที่ขึ้นนี่ครับผมงาลำดวน ขึ้นไป นี่ครับพี่น้อง โอ้ยสมุดเสียครับผม สมุดเสียสมุดเสียครับพี่น้อง ถึงน้ำน้อยนึงว่าไรเลยโอ้ยงานเข่าแล้วครับผม เขาขึ้นมา นี่ครับผม เขาขึ้นมา ตามต้นหลายบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ ถือว่าเป็นการรดน้ำให้ธรรมชาติพร้อมครับผมเห็นบ่นี่ ไม่กิน ไอตัวเล่นเขาสิมาโกยไปสิแหละครับผมนี่ พวกหากินสัตว์เล็กสักหน่อยครับผมเขาสิขึ้นมา เรื่อยๆเห็นบ่ถือว่าเขาได้รดน้ำรดหยังไปเรียบร้อย ให้ธรรมชาติให้ต้นไม้ครับผม เป็นอาหารให้สัตว์ใหญ่สัตว์เลื้อยคลานครับผมเห็นบ่ นี่เขาจะขึ้นมาสิปั้ว นี่ เห็นว่าครับพี่น้อง แต่มีต้นโมนีนี่บ่อึดครับผมพรวนดินให้ต้นไม้พร้อมครับผมเรียบร้อยเลยเป็นแบบธรรมชาติครับผม นี่เขาก็ปิด นี่ หดน้ำ เห็นบ่ ปิดเรียบร้อยครับผม สำนีสำได้สำนีเห็นบ่นี่ครับผม ก็มันที่สมบูรณ์เลยครับผมปลาแบบที่เฮา ต้องเฮ็ดให้เป็น แบบธรรมชาติที่สุดครับผม นี่เป็นขอบปลาโน่นมานของวัดนะครับผมพี่น้อง รอเบิ่งครับพี่น้องมันขึ้นมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็บินไปครับผมนี่แหละครับพี่น้อง ธรรมชาติบ่มีอดตายครับผม ว่าเป็นลำดวนต้น อะไรที่คล้ายๆลำดวนครับผม เขาอาศัยรากไม้เป็นที่อยู่อาศัยครับผม เดี๋ยวสักนี้กับพ่อครัวแล้วครับ มันก็ไต่ขึ้นครับพี่น้องผมสิไปลงขึ้นสู่ธรรมชาติครับผมพี่น้อง บ่เอาครับผมพอไอ้นู่นเอาไว้ให้เขาไข่ครับ ปล่อยลงคืนสู่ธรรมชาติเดี๋ยวไปเบิ่งในทั้งปุ่นครับผม น้ำขุ่นครับผมน้ำห้วยโอ้ยหาน้ำยากยากดีสิผม เบิ่งครับนี่เขาดุดโจร พ่วนดินให้ต้นใหม่อีกนะครับนี่ ไม่กินนู่นครับ ธรรมชาติล้วนๆของแท้ครับผมพี่น้องมันขึ้นมาเห็นบ่บอกหลายเลยครับมันขึ้นตามต้นใหม่ต้นหยัง เห็นบ่ครับหากินง่ายๆบ้านเฮาครับ เห็นบ่ครับพี่น้องบรรยากาศ รอบนอกป่าครับผมที่ผมพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งกันนี่แหละครับผมป่า โอ้ย พี่ต้นเจ้าของสวนยังไง ตาข่ายมันมาถือกันอย่างนี้ เอา อาบ้า โอ้ครับพี่น้อง นกกดตัวนี้ยังไง ปากมะข่าลวดน้ำครับผมว่าแต่ตาข่าย โอ้ย ปิดขีบเจ้าของแบบซัวๆครับพี่น้องเอ้ย ซัวแห้งซัวแห้ง